ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปมอนิเตอร์ความเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคร่วมรัฐบาลดีกว่าเริ่มจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
พรรคที่เป็นผลิตผลของลุงตู่
พรรค ค่ะ
ของสามป่อ
อืม
ของคสช.
ใช่ค่ะ
เอากันให้ครบนะ เมื่อวานรวมไทยสร้างชาติได้โพสต์ข้อความสั้นๆในเพจที่เป็นทางการของพรรค
ข้อความดังต่อไปนี้ค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติขอยืนยันจุดยืนในการธำรงและพิทักษ์อำนาจอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและประชาชนเหนือสิ่งอื่นใดถอดรหัสกันเองแล้วกันนะเขาโพสต์แบบนี้
ขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์
ชัดเจนค่ะ
เมื่อวานก็ได้โพสต์ว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่แหละ
วันนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เชิญกรรมการบริหารประชุมเรื่องสถานการณ์การเมืองในเวลา 17.00 น.ณ ที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์
โอเค ท่าทีของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย น่าสนใจนะ
เดี๋ยวรอดูวันนี้ไหม
จำนวนเสียงเขาเยอะ36เสียง
ใช่แต่เขาแบ่งเป็น2กลุ่มไง
จะสองอ๋อ ถ้าแบ่งเป็น2กลุ่มเดี๋ยววิเคราะห์แล้วเดี๋ยวมันจะยาวเวลาจะไม่พอเอากันอย่างนี้จากรวมไทยมาประชาธิปัตย์จอดป้ายที่ชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนาก็ประกาศชัดเจนแล้วนะคะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคสสแล้วก็ประธานคณะดำเนินงานต่างๆนะคะในเวลา 16.30 น.ก็เพื่อหารือเนี่ยท่าทีทางการเมืองเรื่องนี้แหละ ก็เชื่อว่าแต่ละพรรคถ้ามีการเรียกประชุมกันวันนี้น่าจะประกาศจุดยืนอะไรบางอย่างหรือเปล่าพี่ดนัยมองแบบนั้นไหม
ผมคิดว่าอยู่ในสภาพเดิมๆอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ใช่ ถ้าเรียกประชุมแบบนี้นะ เดี๋ยวรอดูวันนี้ละกันว่าจะมีความชัดเจนรวมถึงรวมไทยสร้างชาติวันนี้อาจจะมีอะไรที่มันคืบหน้าจากเมื่อวานก็ได้